รักตัวให้มุ่งมั่นทำความดี รักพี่น้องให้ใส่ใจ รักใครให้จริงแท้ รักพ่อแม่ให้ตอบแทนบุญคุณ เจริญธรรม เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ วันนี้เสนอเรื่อง รักอย่างไรไม่ทุกข์ ขึ้นชื่อว่าความรักท่านผู้ชมทั้งหลาย ทุกคนปรารถนาและอยากได้ ไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะอยู่ในช่วงวัยใด เพศใด อาชีพใด หรือสถานการณ์เช่นไร ความรักก็ยังเป็นจุดหล่อหลอม ให้คนช่วยเหลือกัน สงเคราะห์กัน ไปมาหาสู่กัน และอุปถัมภ์ค้ำชูซึ่งกันและกัน วันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เรื่องรักอย่างไรไม่ให้ทุกข์ หนึ่ง รักตัวเองให้ถูกด้วยความเมตตา รักตัวเราให้มาก แน่นอน พุทธศาสนสุภาษิตท่านกล่าวไว้ว่า นัตถิอัตตะสมังเปมัง ความรักที่ยิ่งกว่าตนไม่มี นั่นหมายความว่าคนเรารักตัวเองมากกว่าคนอื่น จะจริงเท็จแค่ไหน ลองฟังดูท่านผู้ชมทั้งหลาย เวลาเราหิว คนอื่น ทานหรือกินแทนเราได้ไหม ก็ไม่ได้ เวลาเรากระหายเหนื่อยอยากดื่มน้ำ คนอื่นดื่มน้ำแทนเราได้ไหม ก็ไม่ได้อีก เวลาเราง่วงนอน ก็ไม่สามารถจะง่วงนอนแทนกันได้ ชั้นใดก็เหมือนกัน เมื่อคนเรารักตัวเอง เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี หนึ่ง ดูแลตัวเองเรื่องสุขภาพกาย แน่นอน ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ เป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญ ต้องใส่ใจอาหารที่สุก สะอาด ปรุงสุกใหม่ และไม่สุ่มเสี่ยงกับโรคภัยไข้เจ็บ อาหารเช่นไรที่สุ่มเสี่ยงกับโรคภัยท่านผู้ชมทั้งหลาย อาหารประเภทเนื้อสัตว์ สุกสุกดิบดิบ อาหารประเภทปิ้งย่างทั้งหลาย ที่เราทานหรือกินเข้าไป เพราะมีควันบ้าง มีสารก่อมะเร็งบ้าง หรือมีสารเคมีตกค้างบ้างที่สุ่มเสี่ยง ให้ลดละและก็เลิกเสีย ตลอดถึงไปทานสิ่งที่ไม่ได้เป็นอาหาร แต่กลับกลายว่าให้ความสำคัญต้องเสพต้องดื่มต้องกิน เช่นสิ่งเสพติดทั้งหลายเป็นพิษต่อร่างกายสุขภาพ และภาวะของจิตใจอย่างแน่นอน รักตัวเองก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพจิต ให้เป็นคนคิดกว้างมองไกลใฝ่ดี เป็นคนคิดดีต่อคนอื่น เป็นคนคิดงามต่อคนรอบข้าง เป็นคนที่คิดกว้างคิดไกล ไม่คิดแคบ ไม่คิดเอาแต่ได้ และก็คิดเอาแต่ใจตัวเอง บนรักตัวเองด้วยความเมตตา เมตตาแปลว่าความปรารถนาดีหวังดีท่านผู้ชมทั้งหลาย ความรู้ที่ดีๆเติมเข้ามาอ่านบ้างจดบ้างบันทึกบ้างฟังบ้างชมบ้างเรื่องที่ดีมีสาระสร้างแรงจูงใจ สร้างความสำเร็จสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างมิตรภาพหรือสร้างความเป็นตัวของตัวเองให้ดีมีค่าเรียนรู้ดูฟังเรียกว่ามีความรักตัวเองในขณะที่เรารักตัวเองเราก็ต้องคบเพื่อนดีเพราะคนดีจะช่วยประคับประคองเราให้อยู่ในเรื่องที่ดีไม่ออกนอกลู่นอกทางเพื่อนที่ดีจะเป็นเบรกเตือนเราห้ามปรามเราเมื่อเราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเพื่อนดีจะชี้แนะนำส่งเสริมสนับสนุนเราไปในทิศทางที่ถูกต้องเหมาะสมเพราะฉะนั้นรักตัวเองให้ถูก เรียกว่ารักตัวเราให้ดีจะมีค่าเห็นคุณค่าตัวเองอย่าดูถูก อย่าเหยียบย่ำอย่าซ้ำเติมตัวเองให้กำลังใจตัวเองและพัฒนาตัวเราให้ดีเรื่องร่างกายให้ดูดีสะอาดเรียบร้อยสง่างามเรื่องทรงผมเสื้อผ้าก็ให้พอเหมาะกับเพศกับวัยกับฐานะตำแหน่งบทบาทที่เรามีต่อชุมชนสังคมหรือต่อครอบครัวของเรา ดูแลเรื่องรั้วรอบขอบชิดที่อยู่อาศัยเราซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวเราให้สะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยก็จะส่งเสริมความรักตัวเองให้ดีและมีค่า ด้วยความเมตตาต่อตัวเราเอง สอง รักคนอื่นให้เหมาะสมด้วยความกรุณา แน่นอนท่านผู้ชมทั้งหลายคนเราจำเป็นจะต้องเกี่ยวข้องกับคนอื่น อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมสถาบันการศึกษาเพื่อนร่วมกิจกรรมชุมชนสังคมหน่วยงานองค์กรภาครัฐเอกชนทั้งหลายบางทีเราต้องไปเกี่ยวข้องจะโดยตรงหรือโดยอ้อมก็ตามการรักคนอื่นเคารพคนอื่นให้เกียรติไม่ดูถูก ไม่ ดูแคลนเขา ไม่ทำท่า รังเกียจ หรือไม่ต้อนรับขับสู้เขาเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเหมือนการรักคนอื่นให้เหมาะสมด้วยกรุณาคำว่ากรุณาคือการช่วยเหลือกัน บางคราว เราท่านทั้งหลายได้ชื่อว่าเป็นสัตว์สังคม มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนิยมอยู่เป็นกลุ่มเป็นคณะเป็นครอบครัว เป็นชมรมเป็น ทีมงานนะอยู่ร่วมกันเพราะการเกื้อกูล ช่วยเหลือกันเป็นเรื่องจำเป็น งานมงคลงานอวมงคล งานชมรมงานประเพณีวิถีชีวิต ก็จำเป็นจะต้องเกี่ยวข้องกับผู้อื่นทั้งทางตรงและทางอ้อม เพราะฉะนั้นการรักคนอื่นก็ต้องแบ่งเวลาร่วมกิจกรรมกับคนอื่นบ้าง กับชุมชนกับสังคมปรับตัวเข้ากับคนอื่น ทำงานร่วมสุขร่วมทุกข์เคียงบ่าเคียงไหล่ร่วมกับคนอื่นได้ไม่ถือตัวจนเกินไปไม่อวดตัวจนเกินงาม ปฏิบัติตัวให้พอดี อะไรถ้าพอดีมันดีทุกเรื่องท่านผู้ชมทั้งหลายเข้ากับคนอื่นได้อยู่ร่วมกับคนอื่นได้ทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นได้นั่นคือความรักที่ไม่เป็นทุกข์เป็นโทษ สาม ลดความคาดหวังลงบ้าง หวังอะไร ก็อย่าหวังเกินเต็มร้อย เพื่อความผิดหวัง เพื่อความพลาดหวัง หรือเพื่อความ ไม่สมบูรณ์พูนสุขบ้าง เพราะ มันไม่มีอะไรเต็มร้อยหรอกท่านผู้ชมทั้งหลายโดยเฉพาะความคาดหวัง เกี่ยวกับคน อยากให้คนนี้ดีอยากให้คนนั้นเก่งอยากให้คนนั้นซื่อสัตย์อยากให้คนนี้อารมณ์ดี ให้มีความกระฉับกระเฉงทันอกทันใจ อย่างนู้นอย่างนี้คาดหวังเต็มร้อยเนี่ย โทษทีเราเองยังไม่สามารถทำอะไรให้เต็มร้อยสำหรับเราได้มันอาจจะมีบกพร่องบ้างเพราะคนเรามีต้นทุนไม่เท่ากัน บางคนเฉลียวฉลาด แต่อาจจะอึดอาดยืดยาดไปบ้าง บางคนอาจจะเก่งงานนะทำงานสำเร็จเรียบร้อยแต่เขาพูดไม่เพราะ กิริยาไม่งามก็มีบ้าง บางคนไม่เรียนสูงอะไรเลยแต่เป็นคนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พูดจาไพเราะมีสัมมาคารวะ ก็มีมากในสังคมท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะฉะนั้นความคาดหวังในตัวบุคคลเนี่ย ความ คาดหวังในคนคนเนี่ยมีรักโลภโกรธหลง อิจฉาริษยาน้อยใจเสียใจอืดอาดยืดยาด นะ มีชอบไม่ชอบมีชังมีรักโลภ มันก็เป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นเผื่อความผิดหวังไว้บ้าง นะสิ่งที่มันเกิดก็ต้องยอมรับปรับตัวเพราะฉะนั้นหวังอะไรหวังให้ดีแล้วมีค่า แต่ก็ต้องทำตามสิ่งที่เราคาดหวัง เราอยากให้หวังลูกหลานเรียนเก่งเฉลียวฉลาดเราก็ต้องสนับสนุนส่งเสริมประคับประคอง เติมเสริมแรงบวก และก็เสริมแรงลบ คำว่าเสริมแรงบวกก็คือชมเขาบ้าง นะให้กำลังใจเขาบ้าง มอบรางวัลบ้างนิดๆหน่อยๆทีเล็กทีละน้อย ให้กำลังใจลูกหลานลูกหลานก็จะมีกำลังใจที่จะเรียนที่จะทำงานให้มากขึ้นเวลาเขาทำอะไรผิดพลาดก็แรงเสริมในทางลบ ก็คือไม่ได้แล้วนะทำผิดพลาดผลการเรียนไม่ดีนะไม่ให้รางวัลตรงนี้นะถ้าอยากได้ต้องทำให้สำเร็จหรือทำให้ได้ เป็นอย่างนี้เป็นต้นท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะฉะนั้นลดความหวังลงเราจะไม่ได้เสียใจมาก ถ้าหวังมากโอกาสก็จะเสียใจมาก ถ้าหวังน้อยโอกาสที่เราจะเสียใจน้อยแต่แน่นอนคนเราไม่มีใครทำอะไรไม่เคยคาดหวังหรอกทุกอย่างเราคาดหวังป่วยก็หวังว่าจะบรรเทาจากโรคภัยไข้เจ็บหรือหายขาด จนก็หวังว่าฐานะจะดีขึ้นไม่ใช่หวังฐานะดีขึ้นแต่ไม่ขยันทำงานเก็บหอมรอมริบจะหวังยังไงก็ไม่ดีขึ้น ป่วยไม่ยอมรักษานะปล่อยให้กำเริบปล่อยให้อาการหนักมันก็ไม่หายไม่บรรเทาเหมือนกัน เป็นหนี้เป็นสิน ไม่ขยันทำงานเก็บหอมรอมริบหรือ ผ่อนส่งจ่ายหนี้เขาหนี้ก็กำเริบพอกพูนมากขึ้น เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทั้งหลายถ้าเราคาดหวังสิ่งใด เราต้องทำสิ่งนั้น ให้บรรลุวัตถุประสงค์ในทางที่ดีงาม แล้วความคาดหวังจะไม่เป็นความสิ้นหวัง สี่ ยอมรับความแตกต่างระหว่างคน เมื่อเรารักสิ่งใดเกี่ยวกับคนแล้ว เราต้องยอมรับความแตกต่างเพราะคนเราไม่เท่ากันหนึ่งอะไรบ้างไม่เท่ากันท่านผู้ชมแม้แต่เกิดมาในครอบครัวพ่อแม่เดียวกัน หนึ่งละรูปร่างสัดส่วนไม่เท่ากัน สองความสวยความหล่อเท่ smart ต่างกัน นิสัยใจคอแน่นอน นะความขยันขันแข็งก็แตกต่างกัน การแสดงความรักเคารพให้เกียรติก็ต่างกันการแสดงความรักต่อบิดามารดาต่อวงศาคณาญาติก็ต่างกันอยู่แล้ว วิธีคิดจะต่างกันท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะฉะนั้นเมื่อความแตกต่างเนี่ยเราก็ยอมรับความแตกต่างของแต่ละคน ไม่ว่าจะในครอบครัวในหน่วยงานในองค์กรในชุมชน มีคนที่หลักหลั่นแตกต่างกันไปความเฉลียวฉลาด ความกระฉับกระเฉงความคล่องแคล่วว่องไวความกระตือรือร้นคนเราไม่เท่ากัน ฝีมือความรู้ก็แตกต่างกันเพียงแต่เราต้องยอมรับความแตกต่างแล้วใช้ความแตกต่างความเก่งความฉลาดของคนเนี่ยใช้ให้ถูกงานใช้ให้ถูกเวลาใช้ให้ถูกโอกาสแล้วเราจะได้ประโยชน์ได้น้ำใจได้ความร่วมมือกับคนเหล่านั้นที่อยู่ในความแตกต่าง แล้วก็ ใช้ความแตกต่างนี่แหละเป็นช่องว่างแต่สามารถที่จะเชื่อมความแตกต่างของคนที่อยู่ร่วมกันให้รักกันให้สามัคคีกันเพราะถ้าคนเรารักกันสามัคคีกันความแตกต่างระหว่างบุคคลก็จะหล่อหลอมเป็นความรัก เป็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเรียกว่าสามัคคีคือพลังงานหนักก็สำเร็จได้ง่ายงานยากก็บรรลุวัตถุประสงค์ไม่ยากจนเกินไป ข้อห้า ยินดีรับการเปลี่ยนแปลง เมื่อเรารักสิ่งใด เราก็ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงหลายคนมักจะยืนยันว่าฉันเป็นอย่างนี้แหละ ฉันเป็นของฉัน ฉันก็อยู่ได้ ฉันก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับใคร เกิดบอกว่าตัวเองเป็นคนอารมณ์ร้อน ก็จะไปเหมาบอกว่าฉันก็ร้อนของฉันอย่างนี้แหละ ฉันเป็นของฉัน กลายเป็นว่ายืนกระต่ายขาเดียว ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง เพราะการที่เป็นคนอารมณ์ร้อน จะทำให้คนอยู่ใกล้รู้สึก ระแวง รู้สึกเครียด รู้สึกวิตกกังวล แต่ตรงกันข้าม ถ้าเราไปอยู่กับคนที่อารมณ์เย็น มีเหตุมีผล เราจะรู้สึกปลอดภัย อบอุ่น มั่นใจ และมีความสุข นั่นคือความแตกต่างของคนเราท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นยินดี ยอมรับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายทุกเรื่อง จริงอยู่บางเรื่องเปลี่ยนแล้วมันไม่ดี เปลี่ยนแล้วมันก็ยิ่งแย่กว่าเก่า นะ เช่นบางคนบอกว่า เลิกเหล้า แต่ก็บอกว่าเลิกแต่เหล้าแต่บุหรี่ยังไม่เลิกเห็นไหมเปลี่ยนแปลงสิ่งหนึ่ง แต่ยังไม่เปลี่ยนแปลงอีกสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นทุกข์เป็นโทษเหมือนกัน จริงอยู่อาจจะเข้าใจว่า ติดสุรามากกว่าสูบบุหรี่ แต่อย่าลืมว่าสุรีขอโทษที สุราและบุหรี่เนี่ยเป็นสิ่งเสพติด ที่ทำลายสุขภาพ ทำลายมิตรภาพ และทำลายความเชื่อมั่นในการทำงานในตัวเราในครอบครัวในบุตรหลานก็ตาม เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งไม่ดีทั้งสองอย่างที่มันเกิดขึ้นสมมติว่าถ้าปฏิญาณตนว่าจะเลิก เสพสุรา เราก็เสพสุราก็เลิกไปบุหรี่ก็ลดลง เคยสูบวันละสิบมวนหนึ่งซอง ก็ลดลงมาสักครึ่งซอง ลดลงมาสักสิบมวน ลดลงมาอีกเหลือสามมวน เช้ากลางวันเย็น สุดท้ายก็ลดเหลือสองลดเหลือหนึ่งสุดท้ายก็ ไม่สูบเลย นั่นคือยอมรับการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีงาม นะเคยเล่นการพนันเช้าสายบ่ายเย็นเอาลดลง เหลือสองเวลาเอาลดลงเหลือหนึ่งเวลาลดลง เลิกไม่เล่น อย่างนี้เป็นต้นท่านผู้ชมทั้งหลายเรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ส่วนอะไรที่ดีอยู่แล้วเขาเรียกว่าปรับแต่จริงๆมันก็คือเปลี่ยนแปลงนั่นแหละครับ แต่พูดให้น่าฟังก็คือปรับสักนิดนึงมันไม่ได้เสียหายอะไร นะเช่น มาทำงานสาย เลยเวลาสักห้านาทีสิบนาที ก็คุยกันดีปรึกษากันดีเอางี้ คุณมาก่อนเวลาสักห้านาทีนะ น่าจะดีกว่านั้น คิดว่าคุณทำได้เพราะหลายสิ่งคุณทำสำเร็จมาแล้วคุณลองทำอีกนิดหนึ่ง ผมเชื่อว่าทำได้หนูเชื่อว่าคุณทำได้ มีความเชื่อมั่นให้เกียรติ ให้ความเคารพ ในความตั้งใจดี เชื่อว่าเพื่อนร่วมงานเราคนนั้นก็จะปรับเปลี่ยนจากคนที่มาสายให้เป็นคนมาก่อนเวลาหรือตรงเวลา จากคนที่ไม่ทุ่มเทให้องค์กรหน่วยงาน พอถึงเวลาเลิกงาน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีปึ้งถึงเวลาลุกออกจากที่ทำงานทันที เราก็ปรับเปลี่ยนว่าเอองานบางอย่าง มันยังไม่สำเร็จณเวลาที่มันเวลาทำงานคุณก็อาจจะเลทเวลาไปห้านาทีสิบนาทีก็ได้ นะเรียกว่ายืดหยุ่นปรับตัวให้เข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์ให้เหมาะสมให้ดูดี เรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมีความสุขมีความหวัง และได้รับความร่วมมือมากมายเป็นความรักที่มันจำเป็นและสำคัญที่จะต้องปรับเปลี่ยนถ้าเราปรับเปลี่ยนตัวเองให้ดี อะไรอะไรก็จะดีขึ้นมิตรภาพก็จะดีความร่วมมือก็จะมีมากการไว้วางใจเชื่อใจ ก็จะมีเยอะและเราก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้น หก รู้จักทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น อันนี้ก็เป็นความรักท่านผู้ชมทั้งหลายเราอยู่ด้วยกัน ทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ได้ มันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยง ที่เราจะเป็นชนกลุ่มน้อย ร่วมงานกับคนอื่นไม่ได้ ทำงานคนเดียวกินคนเดียว นอนคนเดียวเที่ยวคนเดียว มันก็ดูกระไรอยู่เพราะเราเป็นสัตว์สังคม อย่างน้อยเราก็มีเพื่อนมีพี่มีน้อง มีเพื่อนร่วมงานที่จะทำกิจกรรมร่วม ด้วยการไม่บ่ายเบี่ยงเกี่ยงงานไม่ถือตัวจนเกินไปไม่อวดตัวจนเกินไปไม่เบ่งตัวจนเกินไป ไม่หวงตัวจนเกินไป เอาพอดีอ่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย อะไรถ้าพอดีแล้วมีค่ามีคุณมีประโยชน์ทุกเรื่อง แต่ถ้าเรามีน้อยไป ร่วมกิจกรรมกับผู้อื่นน้อยไปหรือแทบไม่ร่วมเลย มันก็ดูกระไรอยู่ ข้อที่เจ็ด มีความเกรงใจ ใจเขาใจเรา ข้อนี้ก็สำคัญ รักที่จะไม่เป็นทุกข์ ก็เอาใจเขามาใส่ใจเรา เรารักความสุขคนอื่นก็รักความสุข คนอื่นรักการให้เกียรติยอมรับ เราก็รักการให้เกียรติรับการยอมรับยกย่องเชิดชูบูชา คนอื่นก็เช่นกันท่านผู้ชมทั้งหลาย ไม่ชอบการเอาเปรียบดูถูกกลั่นแกล้ง คนอื่นก็ไม่ชอบดูถูกเอาเปรียบกลั่นแกล้ง ชอบการยอมรับปรับตัวให้เกียรติแสดงความเคารพคนอื่นก็ชอบการแสดงความเคารพเช่นเดียวกัน มันการเกรงใจเป็นคุณสมบัติของคนดี เป็นคุณสมบัติของผู้ดี เป็นคุณสมบัติของคนที่มีวัฒนธรรมอยู่ในใจ ทำอะไรต้องรู้จักขอโทษขอทางขออภัย ถ้าไม่แน่ใจก็ขอคำปรึกษา เรียกว่าเพื่อเขาเพื่อเราไม่วันนี้ก็วันหน้าช่วยเขาเขาช่วยเรายิ้มให้เขาเขาก็ยิ้มให้เรา สงเคราะห์เขาเขาก็สงเคราะห์เราท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เกรงใจใครเลย คนอื่นเขาก็ไม่เกรงใจเราเราไม่รู้จักช่วยใครแล้วใครเขาจะมาช่วยเราเล่า เพราะฉะนั้นรักอย่างไม่เป็นทุกข์เป็นโทษก็คือเพื่อเขาเพื่อเรา ข้อที่แปด รู้จักชื่นชมยกย่องยอมรับความสำเร็จของผู้อื่นข้อนี้ก็สำคัญตรงกันข้ามหลายคน เห็นคนรอบข้างประสบความสำเร็จ ร้อนตัวร้อนใจอิจฉาริษยานินทาใส่ร้าย ดูถูกดูแคลน กับความสำเร็จ ของเพื่อนก็ดี ของเพื่อนร่วมงานญาติร่วมบ้านหรือใครก็ตาม เยาะเย้ยเขาดูถูกเขา เรียกว่าเป็นคนใจแคบ ใจไม่งาม ใจต่ำ แต่เราอยู่ด้วยกันคนที่ประสบความสำเร็จเราต้องแสดงความยินดีเพราะการแสดงความยินดีมาจากภาษาบาลีว่ามุทิตา คือชื่นชมแสดงความยินดีกับผู้อื่น ผู้อื่นนอกจากตัวเราจริงๆคนเราก็ชื่นชมยินดีกับตัวเองอยู่แล้วแต่ในที่นี้หมายถึงแสดงความยินดีชื่นชมกับคนอื่น ชื่นชมอะไรท่านผู้ชม เขาสำเร็จการศึกษาลูกหลานหรือตัวเขาเองก็ตามให้ชื่นชมอย่างจริงใจจริงจัง สำเร็จในหน้าที่การงานได้เลื่อนขั้นได้รับการบรรจุ ได้ ปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่สูงขึ้น ชื่นชมยินดี ด้วยดอกไม้ด้วยคำชม นะด้วยของฝากด้วยมิตรภาพหรือโทรศัพท์แสดงความยินดีทัก ทาง ทางไลน์แชททาง เฟซบุ๊ก ก็ได้ ก็เป็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นการแสดงมิตรภาพที่ดีต่อกัน ยกย่อง ยอมรับความสำเร็จของคนอื่นแล้วทำความสำเร็จนั้นนะมาไว้ในใจเรา ภาษาบาลีท่านว่ามนสิจาร มนสิการคือทำไว้ในใจเออเขามีความสำเร็จ เราก็จะตั้งใจทำงานให้มีความสำเร็จเช่นเดียวกับเขา ชื่นชมสิ่งที่ดีแล้วเอาสิ่งที่ดีมาเป็นแรงบันดาลใจมาเป็นแรงเสริมให้เรากระตือรือร้นขนขวายที่จะทำจริงนั้นให้สำเร็จจริงอยู่มันอาจจะไม่สำเร็จเท่ากับคนนั้นก็ได้ แต่ตั้งสมมุติฐานหรือตั้งเป้าหมายว่าฉันก็จะทำให้สำเร็จความสำเร็จของคนเราไม่เท่ากันนะผู้ชมทั้งหลายเพราะคนเรามีลิมิตความรู้ความสามารถหรือมีบุญบารมีที่ไม่เท่ากันแต่เอาเป็นว่าถ้าเราทำดีแล้วความสำเร็จในแบบฉบับขนาดสัดส่วนของเราก็จะถูกจัดเรียงมอบให้เราอย่างไม่ยากจนเกินไป เก้า รักแบบอิสระไม่ผูกมัดรัดตึงไม่คาดหวังจริงใจบริสุทธิ์ รักที่ไม่เป็นทุกข์เมื่อเรารักใคร ก็อย่าผูกมัดเขาจนเกินไป ให้อิสระแก่เขาบ้างอย่าจ้ำจี้จ้ำใจ อย่าจู้จี้หงุดหงิดทุกเรื่อง บังคับหึงหวงให้พอดีให้พองาม รัก ก็เหมือนไม่รักแต่ก็ยังรัก เพราะยังเคารพให้เกียรติเกรงใจ รักที่ไม่ผูกมัด คือไม่สร้างกฎระเบียบกติกาจนอีกคนหนึ่งอึดอัดขัดข้องทำอะไรไม่สะดวกทำอะไรไม่มีความสุขอย่างนี้ก็รักเป็นทุกข์ไม่ใช่รักเป็นสุข รักแล้วคาดหวังให้เป็นดังที่เราอย่างเป็นทุกอย่างแม้แต่เราเองยังเป็นดังที่เราให้หวังไม่ได้แต่เราก็ไปคาดหวังกับคนที่รักให้เป็นมากกว่าที่เราเป็น เราก็จะเป็นทุกข์ให้เขาเป็นอย่างที่เป็นแล้วปรับเขาเป็นพอที่เขาจะเป็นอย่างมีความสุขอย่าบังคับให้เขาเป็น เพื่อให้เขามีความทุกข์แต่เรามีความสุขอย่างที่เราให้อยากเป็น อันนี้เป็นทุกข์ไม่เป็นสุขหรอกท่านผู้ชมทั้งหลายรักด้วยความจริงใจ ไม่ อาฆาตไม่จองเวร ไม่เอาคืนรักด้วยความบริสุทธิ์ใจมีความปรารถนาดีมีความหวังดีถ้อยทีถ้อยอาศัยให้ความเข้าใจ เชื่อมโยงความรักถักทอ เดินไปสู่ความสุขสำเร็จแม้ระยะทางจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้าง ก็ปรึกษากันหาทางออกทางเลือกที่ดีและความรักจะยืนยาว ขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนที่เมตตารับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระความรู้คุณธรรมจากวัดเจดีย์สาธุโขโมทนาพาให้ชื่นจิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยเจริญพร